สวัสดีค่ะทุกคนน้องหนุ่ยนะคะ วันนี้หนูมีอีกหนึ่งภารกิจนะคะในการที่จะพาไปทัวร์โรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ แต่จะไปที่โรงพยาบาล siriraj ค่ะ เป็นโรงพยาบาลขาประจำนะคะ เพราะว่ารักษาตั้งแต่โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ โรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง ผ่าตัดใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ ผ่าตัดเนื้องอกผนังมดลูกนะคะ ไมเกรน โรคซึมเศร้า รักษาที่นี่หมดเลยค่ะ siriraj ครบจบในที่เดียวนะคะ แต่วันนี้หนูเนี่ยจะมาพบคุณหมอที่แผนกจิตเวชศาสตร์นะคะ ด้วยเรื่องภาวะนอนไม่หลับค่ะ ไม่ใช่โรคนะคะ เป็นภาวะนอนไม่หลับ คือสามารถไม่นอนได้เป็นวันๆ โดยที่ใช้ชีวิตได้ตามปกติอะค่ะ เราก็ถึงเวลาปุ๊บเหมือนเหมือนแบตหมดแล้วมันจะน็อกไปเองอะไรประมาณนี้นะคะ เกิดจากหนูเนี่ยมีใช้ยาที่ชื่อว่า lorazepam หนึ่งมิลลิกรัมเนี่ยต่อเนื่องมากกว่า สิบ ปีนะคะ พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะไม่หลับค่ะต้องเพิ่มโดสยาไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหลับอะค่ะ วันนี้ก็เลยมาพบคุณหมอจิตแพทย์นะคะ ได้รับคำปรึกษาแล้วก็ปรับยาดูว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนไปใช้ยากลุ่มไหนเพื่อที่จะแก้ไขในส่วนของปัญหาที่เรามีนะคะที่การปรับยานะคะให้ใช้ยาชื่อ mianserin นะคะ คือรอบที่แล้วเนี่ยให้เป็น สิบ มิลลิกรัม รอบนี้คุณหมอปรับยาให้เป็น สามสิบ มิลลิกรัมเลยนะคะ โดยใช้คู่กับ clonazepam นะคะ สอง มิลลิกรัม ก็หวังว่ายาที่คุณหมอปรับมาเนี่ยจะทำให้หนูนอนหลับได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันทรมานมากเลยค่ะ มันนอนไม่ได้จริงตาค้างเช้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และสำหรับใครที่มีภาวะนอนไม่หลับนะคะ แนะนำให้มาพบจิตแพทย์นะคะ แล้วจะทำให้ภาวะนี้บรรเทาลงนะคะเราหนูก็เช้าวันนี้ต้องไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ